สบายด
นะก็บ่ได้ย่องเลยีบ่ได้หุบรูปเลย
สบายดีและสวัสดีจ้ะพี่น้อง มา พักอันห้องนะสาวแป๊บเดียวเนาะเป็นสิพาไปหาซื้ออีหยังเนาะก่อนเมื่อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปถ่ายภาพบรรยากาศนำกันเลย ไปเบิ่งนำกันนะจ๊ะพี่น้อง เนาะนะสาวเป็นสิพาไปขี่รถก๊อกก๊อก
เงินวันเสาร์วันอาทิตย์
เอาเอา
วันเสาร์อ่าได้ได้เพิ่มแสนหนึ่งวันอาทิตย์ได้เพิ่มสองแสน
เออ
ทุกมื้อวันเสาร์อาทิตย์
ก็ได้หลายนะ
คัน
นี่เนาะพี่น้อง รถก๊อกก๊อกรถอันเดือนนี้ก็จะให้ขี่ฟรีเบิดเดือนเนาะ เดือนหน้าแล้วเก็บเงิน
รถฟรีรถฟรี เอาไปอีกคันมันขึ้นกลางกูจะสิขับ
แอน จากกันนะเนาะ
นี่มันก็มามันแข่งเรือแล้วเนาะ แข่งเรือสวรรค์นะตรงนี้ มือขึ้นป้ายซะ
มื้อแรกนี่ลอยกระทงบ่
เออไม่ได้ลอยกระทง
อื่นแรงมืออื่นตี้มือแรง
เออแรกมื้อ
แรก
เออ
เราเรียกว่านี่ที่มาแม่
ก็ได้มื้อนี้วันมื้อ
ยังเลยก็นี่แหละลอย
มื้อนี่แหละออกพรรษาก็ลอยมื้อนี้
เออมือนี้แล้วลอยเนาะ
เออมืออื่นได้มื้อนี้มันบ้านไทยบ้านมัน
แรงไปลิ้น แคมของเนี่ยแรงไปลิ้นแคมของ
เออคันแรกคันแม่นครับบ่ข้าวเมื่อมื้อเช้าจึงเมื่อนั้น ลิงแคมพ้องเพิ่นพาจากเมื่อ
เออ
นี่คนหลายเลยแคมของ
ลิงก็
โอ้ยคนหลายไปบ่ได้ดอก
โอ้ยเป็นคนร้ายมันเสียงทุกอย่าง
เอา รถรถอันนี้ไปก็ได้
บ่คืออยู่บ้านเฮา
เข้าห้องอันนี้แหละเพราะว่าสิบเอ็ดโมงก็คืนพุ่นน่ะ
เออผ่าน
ว่านี่เพิ่นโมงเฮาละ เรื่องนี้สบายเนาะ สองโมงเราก็เลิก
ยังขนาดนั้นล่ะ
โอ้ คอนโดคอนโด
เอ้ย โดนเลยเนาะ
คอนโดแบบเขาซื้อเป็นห้องเลยเนาะเขาซื้อ เขาบอกคนมีเงิน
มันเป็นสัตว์เลย
มันก็พายเรือพาย
ไปเรือไฟได้ไปเลยค่ะ ไปเรือไฟหน้าด้วย
หอประชุมแห่งชาติ
เอาประตูแห่งชาติ
เออ
หอประชุมแห่งชาติ ใหญ่แล้วเนาะ อืม เออนี่เป็นคอนโดค่ะ อีหัว เป็นจังซี่ล่ะ
ยัง
โอ
เจ้ากำลังสร้างเนาะ
้ โอ้ก็ให้ทำเสร็จแล้ว
คือสิแม่นจักซะ ขี่ไปผ่านๆพอได้ไปอันได้ถ่ายรูปแล้วก็เมื่อยามบ่ทัน
เวลาสัตว์กระโดดเนาะ
เออโตก็อยากเมื่อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แล้วแต่ว่าเวลาสัตว์กระโดด
คันเมื่อมื้ออื่นนั้น เป็นมื้อดีอีกนะค่ำหนึ่งมื้ออื่น
แล้วเราก็ดูเออ โอ้ บ่ได้ลิกบ่ได้เอา
เต็มเป้งอยู่เฮือนนะ โอ้ย มาจังซี่เฮาก็บ่อยากมีกำลังใจไปปานนั้นเนาะเนาะแม่นบ่
โอ้ยมามาเจ็บมา
เออ
มัน ป่วยมันก็บ่ได้ว่า
ได้แล้วมันยังว่าดีไว้
เออ
นะ
งาม
งามมาแล้วในเมืองนะ ตัวมากลางคืนให้งามพระผูก
ไฟเด้
เขาเปิดดอกไฟงาม
เออไฟแสงสี
อืม พอเราดีใจ
คืออาหารเข้มไว้เบิด
รถติดไฟแดงจ้ะพี่น้อง เลี้ยวซ้ายประตูซ้าย
ฝนตกคือเป็นใจ เนาะ แดดก็มีฝนตกอีก
จ้ะแดด
ฝนตกแดด
ฝนตกแดด ได้สมบูรณ์ไทยนะ อนุสาวรีย์นะ พอแล้ว
บ่ห้องมาเลยห้องมาเลยลองถ่ายรูปเขาด้วย
ไป นะพี่น้องอันนี้ประตูไส้เนาะอ๋อฝนตกเนาะ เนาะพี่น้องอ๋อมีโอกาสได้มาครั้งแรกในชีวิตเลยนะเป็นคนลาวยังเคยเห็นประตูไส้เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาแม่เลยเนาะไปถ่ายรูปอยู่บ่
อนุสาวรีย์
แม่นประตูไส้อนุสาวรีย์นั่นแหละ
อืม
ประตูไส้
ประตูไชอนุสาวรีย์เดี๋ยวนะอ๋อ เป็นมันงาม
สวนประตูไส้จ้ะพี่น้องเนาะ มีโอกาสเนาะครั้งแรกในชีวิตเลย
โอ้เด็ดเด้
อะไรยังวะโอ้แดดจนโทรศัพท์สิระเบิดพุ่นน่ะ แดดจนสิเป็นวิน อ่าพี่น้อง เนาะ ครั้งแรกเนาะได้มา มีแต่ นักท่องเที่ยวเนาะเขาจะมา ยามแลงๆพุ่นเลยนะแดดบดพุ่นพอมาเบิ่งอันนี้มันบ่ายแล้วมันร้อนแรงจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะพี่น้อง
ประตูไซ
อืม ตูไซ อ่าพี่น้องโทรศัพท์ร้อนแรงเลย นี่ประตูไซ
เราไปทางในได้ดิ
ได้แล้วนี่เขาจะเข้าไปอยู่เข้าไปเมือง เดี๋ยวมาส่องเบิ่งมีแต่นักท่องเที่ยวนะ สลายเนาะ แล้วก็เขาเจ้ามาหลินยามแลง บ่าวผู้สาวอะ ขึ้นเทิงได้บ่ ขึ้นเทิงได้บ่
อะไร
โอ้ยเย็นอะไรอยู่นี่นี่ เย็นจ้ะพี่น้อง ประตูไซ ประตูไซอยู่ สปป.ลาวจ้ะพี่น้องเวียงจันทน์ เวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์อุ้ยทางตัวละงามงาม
เราจะถ่ายภาพรวม
น่ะข้างล่างสะพาน บรรยากาศดีนะกลับไปได้นะโคตรเย็นเลยพอมันเป็นปูนะพี่น้อง อยู่ในเย็นๆเนาะ
พ่อเหลือมตา
นี่ทางก็ไปทางในเมืองนะงามเนาะแต่ว่าบ่ได้ไปจ้ะพี่น้องคือสิไปทางใดแล้วเจ้าแค่ก็บ่เคยไปบ่ฮู้จักที่ซ้ำ
ทาง
บ่ฮู้จักที่จักทางเนาะ
อันเพิ่นนั่นแม่ว่าให้มาให้บัวแต่ว่า
ว้าว เอายังมา อ่าเห็นแล้วพี่น้อง
โอ้ยก็ได้
ก็ได้หั่นแหละเฮาว่าขึ้นเทิงก็ได้เจ้าหังย่างออกมา
ไปแล้วแม่ขึ้นกระโหลกมา พันอยู่พันสองโมงยางสามสี่โมง ไปอันตันหลวงแล้วก็ไปเลยยาแล้วจะสิขาบคนน้ำลังต้องข้าวอร่อยแล้วไปลิด ยามพูดยามซินเลยเนาะ
ว่า เลยอ่ะ มีโอกาสได้มาเนาะร้อยวันพันปีบ่เคยมาจักเทื่อบ่เคยเห็นหากก็มาเห็นครั้งแรกในชีวิตเป็นคนลาวแท้ๆยังบ่เคยเห็นเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปแล้วเขาก็ขายเครื่องเฮ้ยนะนะขึ้นไปก็ได้ดอกเต็งตีพาเต็งเหนื่อย พูดขึ้นไปจนสั้นสุดผู้เดียวผู้สุดเลย เออ ไม่ขึ้นน่ะ
บ่ได้ขึ้นเทิงซะเนาะ
ขายเครื่องขายของเนาะเออกันสิขึ้นเลย
เนาะพี่น้อง มันจะนักท่องเที่ยวมายังเว้นอยู่เนาะเขาเจ้าเลยบ่ได้เปิดน้ำพุ สาวแคทมาก็บ่เห็นซ้ำน้ำพุ บ่เผาเมื่อเนาะ สาวนาซาพามาเบิ่งแป๊บเดียวก็สิเมื่อเนาะ
บ้านหา
บรรยากาศ เฮ็ดก็บ่ได้พาขึ้นเทิงเนาะพี่น้องเพราะว่าพาเอาเนาะมาเบิ่งแป๊บเดียวก็สิเมื่อเนาะ เวลามันสั่นโพดเวลามันจ้อโพดก็เลยบ่ได้ขึ้นเทิงเด้อพามาเบิ่งส่ำนี้แหละ มีบุญตาได้มาเบิ่งส่ำนี้แหละเป็นคนลาวแท้ๆหาก็ได้เห็นครั้งแรก คำมาโหลดเริ่มหลายแล้วจ้ะพี่น้อง เนาะ ยังบ่ทันเมื่อเนาะยังท่าโหลดเพราะว่าอั่นโทรเอาโทรหาโหลดนั่นกุ๊กกุ๊กโหลดอันนั้นเด้พี่น้องโหลดเขาเจ้าส่งฟรีเนาะ รับส่งฟรีจ้า ค่ะเมื่อนะคะเมื่อนำคันใหม่เนาะพี่น้องเอิ้นใหม่ตลอดเนาะเวลาเขาเจ้าไปส่งบันไดก็ลงบันนั้นแล้วก็ ฮ้องใหม่ยามเราสิเมื่อเนาะ ออกแล้วจากประตูไซนะพี่น้อง
ไปเข่าทางหลังหันอันทางหลวงมาจากได้ถ่ายรูปได้
<laughs>
ไม่เอาละทางนี้ จะพูดมาทางนี้ มีโอกาสไปที่
ออกมาแล้วแต่ประตูไซนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปต่อคลิปใหม่เนาะเราสิไปธาตุหลวงถ้าไปเบิ่งคลิปต่อไปเลยเนาะธาตุหลวง
ออกแต่ประตูไซ